อง
ไอเนี้ยไอเนี้ยมันคือการเอาเอา
นี่ครับ เฉือนเข้าไปให้ถึงเนื้อ
อันเท่าไหร่นะเพื่อน
เปิดเปลือกให้เป็นสามเหลี่ยม
ร้อย
เออ
อันอันนั้นอะร้อยหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
Golden
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนแม่งมาบุญครองซื้อแบบโหนะ
Golden Mountain สามเหลี่ยมทองคำ
ร้อยบาทต้องไปชั้นสามต้อง
เปิดออกมาจะเจออะไรฮะเนี่ย
เจอเปลือกทุเรียน
อ้าว มึงปอกเปลือกเปลือกทุเรียน
ค่ะ
ผ่าปุ๊บเจอเปลือกทุเรียน
ใช่
เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปอกทุเรียนปุ๊บเสร็จเอานี่เอาเนื้อออก แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่หัวพี่จ๊อบจะได้เป็นหน้ากากทุเรียน เฮ้ยพี่จ๊อบ
กูร้องเพลงไม่เพราะ
ไม่เป็นไร มึงไม่ไม่เกี่ยว หน้ากากขนุน
นี่ไง โอ้โห
เหี้ยเหมือนทุเรียนกวนเลยอะมองไกล
ไอ้บ้า
นี่แม่ค้าปอกน่ารักมาก
นี่ไง
สอยมันสอยมาจากไหนเนี่ย
ในในเว็บในเว็บนั่งดู มันเป็นกูไม่กล้าสั่งแพง
ระวังมือด้วยเด้อ
อืม
ไม่กล้าสั่งแพงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมันอร่อยไหมมันมันได้ feel จริงๆไหมมันโอเคหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ ถ้าสมมติเอาเอาเปลือกมาใส่หน้าได้ปะ
ๆเขาบอกว่าให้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 แบบ ได้ feel มึงต้องกิน
อืมไม่เดี๋ยวมันหล่นโดน
เออพวกกับบรันพวก
บรั่นดี
มือโดน
วิสกี้
เออ
เท้ามันจะเจ็บ
on the rock อย่างเงี้ย
บรั่นดี
อืม
แล้วเป็นบรั่นดีแบบพวกคอนยักหรืออะไรเงี้ยที่เขาที่เขาแดกแล้ว
โอ้ โห
warm warm แก้ว warm แก้วได้อะ
ใช่ใช่หลายหลาย
เออ
มันก็ไม่ง่ายนะ
อย่าง นี่เพื่อนกูชี้เป้า
ไม่ง่ายไม่ง่าย
แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถเราปะ
เหล้ามาเต็มเลย แต่กูบอกว่ากูไม่กินเหล้ากู
เฮ้ยบีทำได้แล้วเรื่องอาหารนี่พี่ยกให้
match กับกาแฟ ไอ้ของพวกนี้ match กาแฟเข้มๆก็ดี
แต่ต้องระวังมือด้วยนะ
กูไม่รู้พอกูอ่านดูตอนนั้นอ่ะอ่านเรื่องคอนยักเรื่องเหล้าเรื่องอะไร
โอเค
นั้นทดลองกับอันนี้
เงี้ย
นี่
อ่านดูแม่งอยาก
เหรอ
อันนี้แต่คนคนคนละคนละรส
แดกเลย
อันนี้จะอ่อนกว่า
โอ้โหสองชั่วโมงเลย
อันนี้ชั่วโมงกว่า แน่เนี่ยเขาเรียกว่า full เขาเรียกว่า full size แต่มีอันอันที่สั้นกว่านี้แบบว่า
ถ่ายไว้แล้วเราค่อยไปตัดเนาะ
มวลใหญ่กว่านี้ก็มี
อืม
แบบ
เฮ้ย
วงรอบวงรอบอันนี้ใหญ่กว่า
เฮ้ย เราจะได้กินแล้ว
อ
แกะมาดูได้
เว้ย
ืม ระวังโดนตัว
นี่ร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยมันออกไปนิดนึงอ่ะ
นี่ร้อยหนึ่งซื้อแบบถูกๆนะ
อืม
ถึงสูตรไม่เป็นต้อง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 เล่น low cost
เคยสูบครั้งหนึ่งไก่โจ้แก่โจ้แก่ให้กูลองมาบุญครองบอกโอ้โห
แต่ไม่แย่ อ่า เรามาซื้อเป็นปะหรือก็ซื้อซื้อมางั้นนะ
มันเป็นอยู่ไอ้โจ้มันก็ได้อยู่ แล้วแบบโอ้ยแพงนะเมื่อก่อนมันเนาะไม่มีอ่ะอันนี้ร้อยเอง
เออนี่มันยี่ห้อแบบนี่มันมันแบบ
แต่ไม่ได้โหดมาก
ทำมือ แล้วก็ใบยา
นี่
แบบอะไรแต่ว่าแต่ว่า
มาดูกันนะครับ เนื้อชิ้นแรก
ไม่ไม่แย่ไม่แย่
แย่
ราม
แต่กูอะ
ยัง
อยากเอออยากอยากลองอันประมาณสาม
ระวังมือ
สามสี่ร้อยบาท
อืม
โอเคราคาก็ไม่ไม่เสียมากถ้าสมมติแบบ
โอ้โหย
เฮ้ย
Godfather เหรอ
ดูนี่ ดูนี่
โคตรแจ๋วอะ
เฮ้ย Godfather เหรอ
สวยๆจะเอาไว้ก่อน เรามาดูกันนะคะ
อันนี้แกะไม่ได้ ใส่ยาก
สนุกเฉย
เนี่ย ไม่กล้าดูเลย
มันเป็นใบยานี่อ๋อเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า
แต่มันหอมมากนะ
ว่า ว่ามันเป็นบุหรี่
เชื่อไหมเธอเชื่อไหมว่าตรงนี้มันมีสองภู
ดูเงี้ยเหมือนเป็นใบยาคล้ายๆอย่างใช่ไหม
อืม
แต่เนี้ยมันซอยมาแล้วไอเนี้ยมันคือการที่เหมือนมึงกำใบไม้ที่เป็นใบไม้แล้วกันนะ
อืม
ใบไม้แผ่นประมาณอย่างนี้
อะไรติดมืออะ
ประมาณอย่างเงี้ยตากแห้ง ตากแห้งเสร็จปุ๊บข้างในเนี่ยมันก็จะเอาเขาเรียกเขาเรียกใบยาสูบ
อืม
ใบยาสูบก็มีสามประมาณสาม layer
อืม
layer ล่างนี้เป็นแบบเบาสุด
อืมเธอไม่ต้องพูดถึงความอร่อยเขาจะบอกเลย
ที่ติดโคนต้นตรงกลางก็จะเป็นรองลงมา
ว่า
อ๋ออร่อย
นิโคตินรองลงมาแล้วก็อันบนนี่คือแบบก็จะมีนิโคตินนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เหมือนสิ่งข้างล่างบุหรี่ที่เราสูบกันอันเนี้ย
สุดๆอะ
คือใบล่างสุด
ร้อนไหม
อืม
ทนอีกนิดนะ
ไอ้ที่มีนิโคตินเยอะ
จะเสร็จแล้ว
ทีเนี้ย ทีเนี้ยไอเนี้ยมันก็เอาที่นั่นมาใช้เหมือนกันแต่กูไม่รู้ว่าว่าเขาเขาใช้ขั้นเอ่อ
layer ไหน
layer ไหนในการทำแต่คืออย่างของคิวบาอย่างเงี้ยที่มันดังมาได้คือเอ่อใบยาสูบ
นี่ มาดู
เป็น hobby ของ
ผู้หญิงแกร่งต้องปอกทุเรียนเป็น
ของคนคิวบา
เฮ้
เจ็ดโด
ยน่ารักมุ้งมิ้ง
คิวบาต้องบอกคิวบาเป็น signature ของของของบุหรี่
ได้อยู่ได้อยู่
ซองแล้วนะฮะ
ฮาวาน่าอ่า เขาก็ปลูกกันเองท้องถิ่นแถวๆนี้
ได้อยู่นะคะในราคาร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมเธอ
ชนเผ่าก็ ตั้งนมนานแล้ว
ร้อยยี่
ร้อยห้า
นี่ก็
ร้อย
สิบ
ก็บาไปเจอ
ห้าสิบร้อยห้าสิบ
อืม
เออ
ในราคานี้ก็ถือว่า
คราวนี้อ่ากลับมาเสร็จปุ๊บเขาเขาก็มีสูตรแต่ละแต่ละแต่ละฟาร์มว่าเนี่ย
แต่ต้องชิมดูอีกทีว่า จะคุ้มคุณภาพอร่อยหรือเปล่า
ใช้ใบโคนไหน
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึง
เอ่อ
ก็ไม่มีอยู่เลย
ยังไงบ่มยังไง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินครับผม
ทีนี้พอมันตากแห้งอ่ะมันเป็น
ต้องกินแหละเสียไปร้อยห้าสิบแล้ว
ใบไม้ละเขาก็กลับมาหยำมากำ
อืม อืม
ใบที่ติดข้างบนคืออย่างนี้นะใช่ใช่
การปอกทุเรียนครั้งแรกนะคะเฮ้ย
มากำเอาหลายๆใบมาลองลองประมาณเจ็ดใบอ่ะ
ปู แทนแทนอันนี้คือ
เป็นใบไม้แห้ง เพื่อที่มึงจะได้เห็นปะแบบ
ให้ชิมน้ำจิ้ม
ชิมไหม
ข้างในอย่างเดียวเป็นแกนอย่างเดียว
ใหญ่ได้ขนาดเนี้ย เออใหญ่ได้ขนาดนี้
เฮ้ย
เสร็จปุ๊บ
ได้ปะ
ความพิเศษของพวกนี้คืออะไรเพราะว่า
ไม่รู้ไม่เห็นมีรสชาติอะไรเลยใช่ไหม
<laughs>
ไอ้คนชงเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า cigar blender แล้วกัน
ถือว่า
breeder
การปอกทุเรียนของเราก็
เขาบอกว่าเนี่ย cigar แต่ละแต่ทั้งตัวเนี่ยมีรสชาติไม่เหมือนกันจะแบ่งเป็นสาม
เฮ้ยจะโดนเนื้อ
quarter
อย่าเพิ่งออกมาลูก
หนึ่งสองสาม quarter ล่างรสชาติทั้งเส้นเนี่ยมันจะมีไม่เหมือนกัน หรือจะเหมือนกันก็ได้
ครับแป๊บนึงนะลูกนะ
อืม
อยู่ที่
แล้วแต่ยี่ห้อ
สูตร อยู่ที่สูตรกระบวนการทำ
อันนี้คือภูสุดท้ายแล้วนะคะ
นี่มีแมวมารอกินทุเรียนด้วยนะ
บางทีตรงนี้อาจจะ อาจจะเบาอาจจะเบาสูบง่ายพอมาเริ่มตรงนี้ปุ๊บแม่งโกโก้เป็นแบบใบไม้
อ่า อืม
เป็นรู้สึก feel แบบ เข้มใบชาหน่อย
อ่า
เออจบท้ายด้วยแบบ strong เหี้ยๆเลย บางคนก็อาจจะชอบเพราะว่ากินเหล้า
อันนี้คือภูสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ยิ่งยิ่งเมายิ่งดีกรีหนัก
เฮ้
โอ้โห
เป็นเข้มๆ
ย
เนื้อน่ากินมากเลยครับ
อะไร ก็แล้วแต่บางคน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เขาก็จะใช้วิธีสมมติ
นี่อ่ะโชว์หน่อย
อ่าทั้งใบอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะ
ชงสูตรอาจจะกูเดาว่ามันอาจจะ
โชว์หน่อย
ขมสุด
อันนี้คือ
ถ้าเขาอยากให้ starter เลยดีที่สุดเลย
ให้ดูนะคะ
เอา
เขาก็เด็ดแล้วก็มาใส่แผ่นแผ่นอันบนอ่ะ
คือทุเรียนในราคาร้อยห้าสิบ
อืม
ทุกคน
ก็คือมันต้องกองกองแล้ว
นี่มาดูช่วยกัน
ใบที่ห้าเงี้ยอ่าคือมึง
คุ้มปะ
มึงสูบมึงจะเผ็ดแน่มึงเด็ดอันแรกเลย
คุ้มอ่ะ
พอนะ
โอเค
เด็ดข้างบน